สวัสดีครับศิลปะพระเครื่อง วันนี้นำพามารู้จักมาแนะนำเหรียญหลวงปู่หล้า จนฺโทภาโส หรือที่ภาคประชาชนทั่วไปเรียกท่านว่าหลวงปู่หล้าตาทิพย์แห่งวัดป่าตึงจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ระลึกฉลองอายุ 90 ปีในปีพ.ศ. 2530 เป็นเหรียญที่ผู้บรรยายเพิ่งได้รับมาช่วงก่อนสิ้นปีจัดเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่ออกแบบได้สวยงามขนาดกระทัดรัดมีเรื่องราวน่าสืบค้นแกะบล็อกได้สวยและมีร่องรอยของเอกลักษณ์เฉพาะที่มองได้เห็นอย่างชัดเจนมีความคมชัด โดยด้านหน้าเหรียญนั้นออกแบบเป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์ในลักษณะท่าสมาธิ แขวนเม็ดประคำมีอักษรจารึกหลวงปู่หล้า จนฺโทภาโส ลักษณะเหรียญเป็นแอ่งกระทะ เมื่อลงกล้องส่องขยายจะสังเกตเห็นว่าบริเวณใบหูนั้นมีเส้นขีดหรือติ่งส่วนบริเวณเหนือสังคตินั้นมีติ่งหรือขีดสองเส้นสังเกตในดวงตาหลวงปู่นั้นจะเป็นเม็ดตาที่คมชัดทั้งสองข้าง ส่วนด้านประคตเอวด้านล่างจะเป็นเส้นขีดขนแมวละเอียดและที่สำคัญพื้นเหรียญจะมองเห็นเป็นเม็ดผดเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ ด้านซ้ายฝั่งสังคติจะมีกลุ่มเส้นขีดคมๆเด่นชัดมองเห็นได้อย่างชัดเจนและบริเวณซอกรักแร้จะเห็นเส้นขีดคมๆส่วนตัวอักษรหลวงปู่หล้า จนฺโทภาโส จะเป็นสันคมชัด เมื่อพลิกเหรียญมาชมด้านบริเวณขอบเหรียญจะสังเกตเห็นว่ารอยตัดจากขอบเหรียญทั้งสองข้างและที่หูเหรียญนั้นมีเอกลักษณ์ และหูเหรียญนั้นจะเป็นการเจาะจากฝั่งด้านหน้ามาฝั่งด้านหลังด้านหลังจึงสังเกตมีรอยปริ้นเมื่อได้พลิกมาชมด้านหลังเหรียญและส่องเราจะเห็นยันเอกลักษณ์ประจำตัวองค์หลวงปู่หล้า จนฺโทภาโสนั่นคืออักขระยันโสรสมหามงคล และมีอุณาโลมที่เส้นขอบยันด้านบนอักษรนั้นจารึกด้านหลังว่าที่ระลึกครบรอบ 90 ปีวัดป่าตึงจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อสังเกตดูและมองให้ละเอียดจะสังเกตเห็นว่าตารางเส้นยันนั้นเป็นเส้นซ้อนในส่วนของ อักษรวัดป่าตึงนั้นเราจะมองเห็นเส้นขีดและเส้นริ้วคลื่นคล้ายคลื่นน้ำส่วนบริเวณขอบเหรียญด้านบนวงในนั้นมักจะมีขีด ให้เห็นอย่างชัดเจน ที่กล่าวมานั้นเป็นเพียงข้อมูลทางการศึกษาเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นที่ระลึกครบรอบ 90 ปีวัดป่าตึงจังหวัดเชียงใหม่เป็นเหรียญที่ระลึกอีกรุ่นที่ทันยุค หลวงปู่หล้า จนฺโทภาโส